จากเสียงตอบรับของดีลเลอร์นะคะ ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเป็นจำนวนมากค่ะ เราอยากสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ให้กับดีลเลอร์ได้ทราบถึงความมั่นคงนะคะ และความยั่งยืนของธุรกิจค่ะ เราไม่ใช่ธุรกิจ MLM หรือแชร์ลูกโซ่ค่ะ ซิมปันสุขเป็นซิมมือถือ โดยคลื่นฟิลเทเลคอมนะคะ บนโครงข่าย TOT ที่มีความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ เราได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกสทช.ค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มนะคะแบบดิจิตอล 100% ค่ะ เพื่อมาช่วยดีลเลอร์นะคะในการทำการตลาด โดยที่ดีลเลอร์ไม่จำเป็นต้องลงทุนสร้างร้านค่ะ และไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าใดๆเลยค่ะ ดังนั้นเราทุ่มงบการตลาดนะคะ เพื่อให้ดีลเลอร์สามารถช่วยเราขยายตลาดนะคะ ได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพค่ะ โดยบริษัทตั้งงบการตลาดไว้ที่ 200 ล้านบาทนะคะ โดยนะคะเป้าหมายปีนี้นะคะ เราจะขยายตลาดอยู่ที่ 1 ล้านดีลเลอร์ค่ะ นั่นหมายความว่าบริษัทจะมี 1 ล้านหมายเลขค่ะ คิดง่ายๆนะคะ ค่าเฉลี่ยในการใช้งานค่ะ 1 หมายเลขอยู่ที่ 159 บาท ใน 1 เดือนนะคะ บริษัทจะมีรายได้ถึง 159 ล้านบาทค่ะ หรือใน 1 ปีนะคะ เท่ากับ 3,000 ล้านบาท แต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ บริษัทนะคะ ได้ขยายนะคะ รายได้ของบริษัทต่อไปก็คือจะมีการขายเบอร์มือถือนะคะ เบอร์มงคล เบอร์สวย รวมถึงการขายประกันรายได้จากการเติมเงินที่จะทยอยเข้ามาในอนาคตค่ะ ดังนั้นตลอดโครงการที่ท่านอยู่กับเรานะคะ บริษัทสามารถทำกำไรได้จากรายได้ที่แท้จริงนะคะ มากกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทเชิญท่านมาร่วมธุรกิจกับเรา โดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ มีรายได้จริงนะคะ และมีอยู่จริงค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมาร่วมธุรกิจกับซิมปันสุข ที่ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ มีแต่คำว่ากำไรนะคะ เรามาเติบโตพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะ และยั่งยืนค่ะ